มากักโตอยู่หน้ากับน้องธันวา เป็นหยังลูก เป็นหยัง เป็นหยังคือได้มากักโต ฮะ
โควิดครับ
เป็นโควิดครับ มาหาเห็ดพี่น้องนี่
นี่เจอแบบนึง
เห็ดไข่เก็บตัดตำๆเด้อลูกเด้อ อู้เห็ดไข่ไปจำตำปน มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
นี่
มายางเลาะหาเห็ดพี่น้องน้ำนนน่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วอืม มีดอกหนึงพี่น้อง อันเห็ดตะไคร่เอ้าเก็บเลยลูก อู้ย
นี่มันแตก
เออมันแตก
อืม
มันออกมาบ่ผลมันพอเงาใหม่เนาะ
อืม
พุ่นเด้
แตก
มันเหลืออยู่ได้ลูกนะ
เอ้ยเหลืออยู่
อืม
ตัดอีกตัดอีก
ตัดอีกเอา เอา เอามีจิ้มเอา จิ้มได้บ่ อืมบ่ได้
อืม โอ้พี่
สามดอกพี่น้อง
สามดอก
อืม มันถือฝนเมื่อวานนี้เนาะท่านว่าเนาะ
อืม
โอ้ยถือฝน แต่ว่าก็กินได้อยู่ดอกนี่ เก็บเลยเก็บเลยบ่ต้องตัดดอกมันยังมุน
อืม
อืม เคลียร์หาก่อนเคลียร์หาก่อนอย่าเฝ้าเหยียบไปเด้อลูกเด้อ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เถาเฮาก็เอาไปเฮ็ดเสือเด้อพี่น้องเพราะว่า อยู่สวนนั่นปลูกป่าเนาะท่านว่าเนาะ
นี่ยกได้แล้ว
ครับ เอาไปเฮ็ดเสื้อ ถือ เฮ็ดละโงกพี่น้องเลี้ยงโงกบ้านแล้ว
ไงผมเนาะ
อู้เถาเถาได้เฮ็ดเสื้อ
อ๋อ มันเป็นเห็ดแดง
อือ เฮ็ดขาวตัว
เห็ดขาว
เฮ็ดละโงกขาว นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง หาไปเรื่อยๆจะหาไปเรื่อยๆ
คนบ่บอกแต่มัน
สองดอกพี่น้อง เห็ดไข่จ้ะ
อืม
ของดีของดีจิ้มเลิกๆเด้อลูก
อืม
เออสองสามดอกตัวนี้
เออ นี่
อือ
ดอกนี้บ่ทันได้ได้
มีดกะ บ่ดีปานใด
พัง
<laughs> เอามีดมาแต่เถียงบ่ได้เตรียมมาแต่เรือนดีๆ มันเป็นมีดเก็บเห็ด
นี่ได้แล
เอ้อ
ว
เก็บขึ้นมาอีก
แล้วดอกนึง นี
เออนี่
่
โอ้ท่านว่าเก่งเว้ย เบิ่งเคลียร์เบิ่งอีกก่อนลูก
อืม
ทุ่มไว้ ไป ไปต่อ เห็ดขาวดินพี่น้องดอกหนึง ของท่านว่าเก็บ
ได้แล้ว
ได้แล้วเอาใบตองออกในลูก เออ เสียงแหบบ่ครับ
บ่ครับ
<laughs> ท่านว่าเสียงแหบบ่แม่เสียงแหบ แนมหาซอยแม่นั่นเด้อ
เจอเขี้ยอยู่นี่
เคลียร์คือก็เคลียร์อยู่นี่เด็กคนนะ <laughs> เฮ็ดทานพี่น้อง เก็บท่านว่า
อืมได้แล้วครับ
อืมปัดขี้ดินออกน้ำแน่ลูกได้แล้วครับเพิ่นว่า โอ้น้ำคันแท้ก็ออกเนาะลูกเนาะ
เออ
อืม ง่ายสิพ่อแกงแล้วตัวนี้สองคนนี่เนาะลูกเนาะ
เออ เออ เออ
หาแนวกิน ช่วงกักตัวโควิด
มาหาเห็ด
<laughs> มาหาเห็ดครับ <laughs> กลับมาแล้วพี่น้องย่างไกลบ่ได้เมื่อย มันยังหอบอยู่ ก็เลยพาหลานมา จ้ะอสมเพิ่นมาขึงเสือกไว้ ใครอยู่มีเถียงพอได้อยู่กับหลาน อาหารการกินพอยังใส่ก็เอามาส่งจ้ะ กลางคืนเพิ่นก็มาเฝ้าอยู่ดอกเพิ่นอยู่ไกลๆพี่น้อง <laughs> นอนกับหลานสองคนอยู่เถียง เอาข้าวเอาหยังมาหนึ่งกินเองเลยจ้ะ อาหารมื้อนี้ก็สิแกงเห็ดละพี่น้อง แกงหรือป่นเอาดอก เบิ่งบักหอยพี่น้องหอยเชอรี่หลายคักจ้ะ อยากก้อยอยากต้มแจ่วตำบักหุ่งตำใส่บักหุ่งกะ บ่อึดกินพี่น้องหลายคักปลากะในเขามาอยู่ในร่องบักพร้าว ปลาธรรมชาติจ้ะ ปลาค้อยนี่ก็มาเองจ้ะพี่น้องมันมาน้ำน้ำไหลน้ำหลวดมา อุ้ยลูกปลานิ่น อุ้ยลูกปลานิ่นหรือลูกปลาคอนี่พี่น้องเบิ่งซอยแน่ <coughs> ขออภัยด้วยจ้ะเด้อเสียงแหบแน่แล้วก็ ค่อยๆแน่จ้ะ อ้วนปลาคอออกลูกเลยอ้วน
เอาบอก
นี่เป็นปลาลูกคอกแล้วนี่ลูก
ไป
นี่เด้
หมอ
ปลาคอตัวทันว่าปล่อยปลาจ้านี่มันออกลูกแล้ว
เออ
อืม มันบืนขึ้นมาเพิ่นก็ปล่อย ปลาซิวกันหลายอู้อ่อนซ้อนบักหอยเนาะลูกเนาะ
เออ
ออกไข่ก็เต็มอยู่
นั่นดิ
เบิ่งเบิ่งแม่ภาพพี่น้องเฮายางขามไปฟังนั้นก่อนสิตกบ่นอนนี่
จับแขนอะไรก็ได้เลย
บ่บ่บ่
บอก
อย่ามาเด้อ
อืม
น้ำมันหลายย่าน <coughs> ย่านกล้องลงเออย่านกล้องตกน้ำ
มันต้องหนัก
<coughs> นี่จ้ะ ตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องนี่ พี่
ลูกค้างเถียงว่ามีตัวใหญ่สับแขนนี่แม่
อืม เขียดบ่โอ้อันเขียด <laughs> บักหอยบ่ลูก
เออ
พี่มันขึ้นมา โอ้มีปลาลูกคอก ปีนี้สิอุดมสมบูรณ์อยู่ดอกพี่น้อง อันใดกะสิพ่อได้กินอยู่ พี่กายนี่แรง
มันเอาลูกเอง
แรงกะอึดแน่จักหน่อยบ่ได้ใส่เบ็ดกินเลย
นี่เด้มันมาเต็มเลย
เออมันขึ้นมาเต็มเลยนะ
อืม
พอพอข้าวมันก็ใหญ่
อืม
น้ำตื้มมาเรื่อยนี่สงสัยสิได้ดำหน้าพี่น้อง พาเบิ่งบักพร้าวก่อน ใครอยู่มีหลุมหลบภัยพี่น้อง สร้างไว้กะ บ่ผิดหวังเลยจ้ะ สร้าง แหล่งอาหารไว้ สร้างหลุมหลบภัยไว้ สุกเสริญมากก็พอได้อยู่ ของ ลองนิสัยดีแห้ง พี่ บักพร้าวออกดอก พี่น้องเขาถามมาอยู่จ้ะ บักพร้าวออกดอกหรือยังเพิ่นว่านี่ ออกสงสัยอันหน่วยศิลาขี้ดินเลยล่ะพี่น้อง สิ้นพฤษภานี่สิครบสามปีจ้ะบางต้นเด้อ บางต้นก็บ่ทันถึงดอก เริ่มออกดอกทยอยออกดอกแล้วจ้ะออกจันแล้ว สวนหกหกแห้งอยู่ ไม่ใช่ว่าสิมาตัดหญ้าอยู่ <coughs> เสียงก็แหบแหบแห้งแห้ง ย่างออกกำลังพอได้กำลังพี่น้อง แหงบ่สำบายแหงนอนซื่อๆนี่แหงเมื่อย นี่จ้ะ ออกจันแล้วนี่ สิบมือเพิ่นให้กักโตพี่น้อง อยู่ในสวนผู้ติดโควิด บัดพอยังใส่กับลูกเป็นกลุ่มเสี่ยงบัดนี้ สิได้กักอยู่ห้ามือ ก็เปิดร้านได้ เพราะว่าตรวจแล้วเพิ่นสามคนน้องวินน้องเตกับพ่อบ่ติดจ้ะ ติดสองคนกับ ติดแม่ต่อยกับท่านว่า อืมนี่ต้นนี้ก็ออกพี่น้อง นี่จ้ะ แทงจันหลายต้นแล้ว ท่านว่าไก่สิกินมะพร้าวแล้ว เอาคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮา ไปรอหาเห็ดมารอส้มสวนบรรยากาศยามเช้าๆจ้ะ ตื่นขึ้นก็พาหลานไปหาเห็ด ย่างข้าวเดียวนึงดอกพี่น้องเมื่อย หาออกกันมา สิต้มข่าต้มตะไคร้กินจ้ะ ใบเตยมันบ่อึดสมุนไพรกินในสวนเฮา อยากบักหอยก็ได้กินนี่พี่น้องบ่อืดเลย พี่ เต็มอยู่จ้ะ น้ำขอบต้องเอาแนวตักตัก เพราะว่าเวลาเฮาสิจับสิบายเพิ่นจังสี เพิ่นสิทิ่มโตลงน้ำพี่น้อง ครับ นี่เด้ พี่น้องแจเดียว บ่เอาดอกจ้ะ พี่เอาขึ้นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆผลจับอยู่น้ำไหมน้ำแจมีไปทั่วเลยจ้ะพี่น้อง หอยเชอรี่ ถ้าฝนดีนี่บ่อยากเลี้ยงดอกจ้ะ จังว่าแถวบ้านบ่พากันเลี้ยงติ มันเลี้ยงก็บ่ได้ขายพี่น้อง อยู่หน้าไผอยู่ว่าแต่มีแรงน้ำมันก็มีจ้ะ มันมาน้ำน้ำน้ำมันหล่นนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า